มาดูกันดีกว่านะครับหากใครนะครับกำลังเดือดร้อนอยู่นะครับแบบถูกจับตัวไปประหารอย่างเงี้ย feel แบบถูกจับไปประหารเหมือนเอสเลยและลูฟี่นั้นนะครับต้องไปช่วยเหลือนะครับใครกันบ้างที่ลูฟี่นั้นพร้อมไปช่วยเหลือในทันทีนะครับโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง One Piece ทั้งหลายเลยถ้าพูดถึงนะครับวีรกรรมไหนของลูฟี่ที่น่าจะติดตราตรึงใจนะครับแฟนคลับ One Piece มากที่สุดเลยก็คงถึงนี้ไม่พ้นนะครับกับการที่เขาบุกไปช่วยเหลือเอสนะครับในมหาสงครามมารีนฟอร์ดนะครับก็คือเอสกำลังถูกประหารลูฟี่ก็ไปช่วยเหลือซึ่งแน่นอนนะครับปัจจุบันนี้เอสเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่าลูฟี่ก็ยังมีสายสัมพันธ์ดีๆกับคนหลายๆคนเลยในเรื่องวันพีชหากพวกเขาเหล่านั้นนะครับตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับแบบเอสเลยนะครับถามว่าลูฟี่นั้นจะไปช่วยเหลือใครบ้างนะครับที่เขาเคยพบเจอมาในอดีตนะครับวันนี้ก็เลยลองมารวบรวมดูแต่ละตัวละครนะครับที่ลูฟี่นั้นน่าจะไปช่วยเหลือแน่นอนนะครับหากเขาคนนั้นเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายหรือไม่ปลอดภัยก็ลองคิดดูก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage หากกดแล้วนะครับก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับผมแดงแชงคูดก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นผู้มีพระคุณที่สุดนะครับในชีวิตของลูฟี่แล้วก็ว่าได้นะครับเพราะหากไม่ได้แชงคูดนะครับในการช่วยเหลือเขาจากความตายในวันนั้นนะครับลูฟี่ก็คงจะได้เป็นอาหารปลานะครับถูกย่อยเป็นขี้นะครับลอยอยู่เนี่ยกลางทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่านะครับแชงนั้นยอมสูญเสียนะครับแขนของตนเองนะครับเพื่อปกป้องชีวิตของลูฟี่อีกทั้งแชงนั้นนะครับก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับลูฟี่ด้วยในการที่ลูฟี่นั้นอยากจะเป็นราชาโจรสลัดนะครับแต่หากสักวันใดวันหนึ่งทางด้านแชงนั้นนะครับเกิดปัญหานะครับอาจจะถูกหนวดดำจับตัวไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นภัยอันตรายสุดๆนะครับยังไงลูฟี่นะครับต่อให้ติดธุระอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าหนทางจะยากแค่ไหนเชื่อได้เลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับก็พร้อมที่จะมุ่งไปเพื่อไปช่วยเหลือผมแดงแชงคูดชายผู้มีพระคุณต่อเขาในวัยเด็กนะครับมันก็เหมือนเป็นการตอบแทนบุญคุณนะครับและอีกทั้งยังได้ไปเจอกับแชงอีกนะครับผมว่ามันก็เป็นแบบว่า2ต่อเลยนะซึ่งเชื่อว่าลูฟี่จะพยายามจนสุดฝีมือนะครับเพื่อจะช่วยเหลือแชงให้ได้นะครับจากอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นมาต่อที่คนที่2นะครับสำหรับซาโบแป๊บอัคคีนะครับพี่ชายร่วมสาบานของลูฟี่แน่นอนแหละครับว่าลูฟี่นั้นเคยสูญเสียพี่ชายของตนเองอย่างเอสไปนะครับต่อหน้าต่อตามันเหมือนเป็นปมในใจของเขานะครับหากสักวันหนึ่งซาโบเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับเพียงแค่ได้รู้ข่าวนะครับว่าซาโบกำลังแย่หรือว่าต้องการคนมาช่วยเหลือสุดๆนะครับลูฟี่นั้นก็คงจะไม่รีรอแน่นอนนะครับเพราะยังไงเขาต้องไปช่วยเหลือพี่ชายของเขาให้ได้นะครับต่อให้ยากลำบากแค่ไหนเราดูได้เลยนะครับจากกรณีนะครับตอนที่เอสนั้นถูกจับตัวไปนะครับลูฟี่เนี่ยยอมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะยอมเข้าไปในคุกอิมเพลดาวนะครับคือมันเป็นเรื่องที่บ้าและยากมากๆที่ลูฟี่นั้นจะไปช่วยเหลือเอสในนั้นนะครับแล้วก็พาเอสแหกคุกออกมาได้หรือการที่เขานั้นเป็นไอ้บ้า500นะครับในการบุกทะลวงไปเป็นหัวหมูทะลวงฟันในมารีนฟอร์ดนะครับเพื่อไปช่วยเหลือเอสทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนั้นนะครับมันเป็นเรื่องบ้าสุดๆเลยจากฝีมือของลูฟี่ในตอนนั้นแต่เชื่อได้เลยแหละครับว่าหากในตอนนี้นะครับเกิดภัยอันตรายแบบนั้นกับซาโบ ลูฟี่นะครับช่วยเหลือได้แน่นอนนะครับไม่ได้หมายถึงว่าช่วยได้ 100% นะแต่หมายถึงว่าลูฟี่นั้นจะทำได้ดีนะครับกว่าในอดีตแน่นอนนะครับคืออย่างน้อยนะครับเชื่อว่าลูฟี่จะไม่เสียใจอีกแล้วนะครับกับการช่วยเหลือครั้งนี้เพราะว่าเขานั้นนะครับก็มีทั้งฝีมือมีความสามารถอีกไหนนะครับจะเป็นการยกลูกเรือในการไปช่วยเหลืออีกนะครับมันพร้อมสุดๆเลยหากมีภัยอันตรายนะครับและเขาจะไปช่วยเหลือซาโบในตอนนี้มาต่อที่คนที่3นะครับสำหรับโบอาแฮนค็อกนะครับก็ว่าที่เมียลูฟี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าแฮนค็อกนั้นเป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่งของลูฟี่นะครับเพราะว่าแฮนค็อกไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือลูฟี่นะครับในอาณาจักรคุจาหรือช่วยเหลือลูฟี่นะครับตอนที่ว่าจะบุกเข้าไปในคุกอิมเพลดาวหรือหลังสงครามมารินฟอร์ดก็ยังเป็นคนช่วยเหลืออีกนะครับคือมีบุญคุณทุกสิ่งทุกอย่างกับลูฟี่เลยนะครับถึงแม้ว่าลูฟี่จะไปช่วยเหลือแฮนค็อกนะครับไม่ได้ในฐานะคนที่ชอบแฮนค็อกอยู่นะครับหรือในฐานะแฟนของแฮนค็อกก็ตามทีคือพี่ลูฟี่มันซื่อไปหน่อยนั่นแหละครับแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ไปในฐานะที่ตัวเองชอบแฮนค็อกก็จริงแต่ลูฟี่นั้นนะครับก็สำนึกในบุญคุณนะครับที่แฮนค็อกช่วยเหลือตนเองซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่าหากอาณาจักรคูจานั้นเดือดร้อนนะครับหรือว่าล่าสุดเห็นมาจะมีข่าวว่าแฮนค็อกกำลังถูกรัฐบาลโลกนั้นกำลังไล่ล่าอยู่นะครับซึ่งถ้าหากแฮนค็อกนั้นลำบากขนาดนั้นจริงๆนะครับถูกจับตัวไปเชื่อว่าลูฟี่นั้นต้องไปช่วยเหลือแฮนค็อกแน่นอนอาจจะเป็นการ rematch นะครับในการเข้าไปในคุกอิมเพลดาวก็ได้นะบุกไปทะลวงเลยเพื่อช่วยเหลือแฮนค็อกนะครับมาจากคุกให้ได้มาต่อที่คนต่อไปสำหรับวีวีนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้แหละครับว่าวีวีนั้นมีสายสัมพันธ์ที่ดีมากๆต่อกลุ่มหมวกฟางคือเคยเกือบเข้าเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางแล้วนะครับแต่ด้วยฐานะหน้าที่นะครับการเป็นเจ้าหญิงจึงแบบว่าก็ยังต้องอยู่นะครับในอาณาจักรอาราบัสตานะครับซึ่งปัจจุบันนี้วีวีก็ดูย่ำแย่เหมือนกันนะซึ่งลูฟี่นะครับก็เคยให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจะช่วยเหลือวีวีนะครับและลูฟี่นั้นนะครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักษาสัญญาของตนเองนะครับหากวีวีเดือดร้อนจริงๆเราคงจะได้เห็นการ rematch กันอีกแล้วนะครับแหม rematch บ่อยกันเหลือเกินเอาเป็นว่าคงได้เห็นการช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับในการช่วยเหลือวีวีแน่ๆนะครับเพราะจริงๆเนี่ยเหมือนขาข้างหนึ่งของวีวีเนี่ยก็เหมือนเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางไปแล้วแต่เพียงไม่ได้รับการบรรจุนะครับอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับก็คือเป็นลูกเรือครึ่งๆหนึ่งนั่นแหละจึงทำให้หากวีวีเดือดร้อนจริงๆลำบากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัววีวีหรือเวรพ่อของวีวีหรืออาณาจักรอาราบัสตาหากวีวีนะครับต้องการความช่วยเหลือจริงๆลูฟี่พร้อมจะไปช่วยเหลือเสมอแน่ๆนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่แฟนคลับวันพีซหลายคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าหลายคนชอบตัวละครตัวนี้มากๆและอยากให้มีบทบาทนะครับในเรื่องวันพีซอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากมีจริงๆก็คงจะเป็นอะไรที่สนุกและก็มันสุดๆมาต่อที่คนต่อไปในเมื่อมีวีวีแล้วก็ต้องมีเจ้าหญิงชิราโฮชินะครับเจ้าหญิงเงือกนะครับมาเริ่มเทิมเลยนะครับซึ่งชิราโฮชินั้นก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญละกันนะครับในคำมั่นสัญญาของลูฟี่นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยมีการปูบทไว้นิดนึงนะครับว่าลูฟี่นั้นจะเป็นคนทำลายเกาะเงือกนะครับซึ่งไอเนี่ยผมว่ามันก็เป็นส่วนสำคัญนะครับไม่น่าจะหยอดมาเล่นๆนะครับซึ่งการทำลายเนี่ยอาจจะเป็นการทำลายด้านดีก็เป็นไปได้ไม่แน่เหมือนกันนะครับด้วยความที่ว่าเป็นนางเงือกเจ้าหญิงชิราโฮชินะครับอาจจะถูกนะครับทางด้านฝั่งของเผ่ามังกรฟ้า หรืออะไรก็แล้วแต่ทำไม่ดีก็ได้ในอนาคตนะครับซึ่งหากนะครับเจ้าหญิงชิราโฮชินั้นถูกจับตัวไปนะครับถูกเผ่ามังกรฟ้าจับตัวไปอย่างนี้ เชื่อได้ว่าลูฟี่นั้นนะครับก็คงจะเป็นคนไปช่วยเหลือแน่ๆนะครับเพราะนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือนะครับเจ้าหญิงชิราโฮชิแล้วยังเป็นการช่วยเหลือนะครับอาณาจักรบ้านเกิดของลูกเรือของตนเองอีกอย่างจินเบเพราะจินเบนะครับก็คือเกิดและเติบโตที่นั่นใช่ไหมแหละครับมันก็เหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวประมาณนั้นนั่นแหละครับไปยังไงก็คุ้มนะครับในการช่วยเหลือนะครับพันธมิตรลำดับแรกๆของตนเองนะครับอย่างเผ่ามนุษย์เงือกมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับซิลเวอร์เรรี่นะครับแน่นอนนะครับซิลเวอร์เรรี่เป็นอีกหนึ่งผู้มีพระคุณต่อลูฟี่และก็กลุ่มหมวกฟางเพราะหากเรลี่นั้นไม่ช่วยเหลือเอาไว้นะครับก็ไม่แน่นะอาจจะหมดกลุ่มก็เป็นไปได้นะครับซึ่งซิลเวอร์เรลี่นั้นนะครับก็คือเป็นอาจารย์นะครับของลูฟี่นะครับเป็นส่วนสำคัญมากๆที่พัฒนานะครับให้ลูฟี่นั้นก้าวมาแข็งแกร่งได้ขนาดนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยลูฟี่นะครับอยู่กับซิลเวอร์เรลี่เนี่ยมากกว่าลูกเรือของกลุ่มตัวเองเสียอีกถ้าหากนับเวลาจริงๆแล้วนะครับจริงๆมันมีความสัมพันธ์เยอะแยะมากๆซึ่งหากซิลเวอร์เรลี่นะครับโดนคดีย้อนหลังนะครับเกี่ยวกับการที่เป็นลูกเรือนะครับของการเป็นราชาโจรสลัดนะครับโอ้โหถูกรัฐบาลโลกจับตัวไปซึ่งโอเคปู่เรลี่เนี่ยเก่งนะครับแต่หากยกมากองทัพก็คงจะไม่ไหวแล้วใช่ไหมด้วยความที่ว่าแก่ขึ้นไปเยอะซึ่งลูฟี่นั้นนะครับก็คงจะไปช่วยเหลือซิลเวอร์เรลี่แน่นอนนะครับเป็นถึงอาจารย์ตนเองนี่ในสายสัมพันธ์มากมายเลยนะครับที่อยู่ด้วยกันมานานแสนนานนะครับก็คือเกือบ2ปีปีครึ่งเลยนะครับที่อยู่กับซิลเวอร์เรลี่แบบเต็มๆยังไงนะครับมันต้องมีความผูกพันแน่ๆนะครับไหนๆอาจารย์ของตัวเองนั้นเดือดร้อนขนาดนี้จะไม่ช่วยเหลือนะครับก็คงจะเป็นลูฟี่เวอร์ชั่นใจร้ายสุดๆมาต่อที่คนที่7นะครับสำหรับปู่การ์ปนะครับโอ้โหปู่การ์ปนะครับก็คือเป็นปู่แท้ๆของลูฟี่เลย ซึ่งลูฟี่นั้นนะครับรักปู่ของตัวเองมากเลยนะแต่จริงๆก็เคยต่อยปู่ตัวเองนะแต่เป็นอันว่ามันก็เป็นการต่อยเพื่อความจำเป็นแหละแต่หากนะครับปู่การ์ปนะครับเกิดลำบากขึ้นมาในอนาคตนะครับไม่ได้หมายความว่าถูกรัฐบาลโลกจัดการนะอาจจะเป็นการลำบากอย่างอื่นก็ได้นะครับหนวดดำอาจจะมาจัดการปู่การ์ปนะครับหรือว่าเผ่ามังกรฟ้าเหม็นขี้หน้าปู่การ์ปนะครับก็เลยทำร้ายปู่การ์ปอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากวันหนึ่งและการปู่การ์ปลำบากนะครับลูฟี่นั้นต้องมาช่วยเหลือแน่ๆนะครับด้วยความที่เป็นปู่ของตนเองและหากนับจริงๆแล้วนะครับลูฟี่เนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยมีปู่นะครับเป็นญาติเป็นคนเดียวแล้วนะในตอนนี้เพราะดราก้อนนั้นนะครับก็ไม่ได้เคยเจอกับลูฟี่เลยหมายถึงว่าลูฟี่ไม่ได้แบบว่าคุยกันหรือว่ารู้จักดราก้อนดีพอเรื่องสายสัมพันธ์มันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเด่นชัดนะครับเทียบเท่ากับปู่การ์ปนะครับที่เป็นปู่ของตัวเองเลี้ยงตนเองมาตั้งแต่เด็กนะครับเพียงแค่ทัศนคตินั้นมันแตกต่างกันเท่านั้นปู่อยากให้เป็นทหารเรือลูฟี่อยากให้เป็นโจรสลัดนะครับแต่เอาจริงๆแล้วปู่แกก็แอบดันหลานตัวเองเหมือนกันนะก็แอบภูมิใจแหละหลานตัวเองเก่งนะครับเป็นถึงระดับจักรพรรดิได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญหากวันใดวันหนึ่งปู่การ์ปนั้นนะครับบาดเจ็บอันตรายหรือถูกจับตัวไปยังไงลูฟี่นั้นนะครับก็พร้อมจะยกไปเพื่อช่วยเหลือปู่ของตัวเองแน่ๆมาที่คนสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มคนเลยนะครับแน่นอนนะครับเดาไม่ยากก็คือลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าหากลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับถูกจับถูกตีหรือถูกทำอะไรก็แล้วแต่นะครับลูฟี่พร้อมไปช่วยเหลืออย่างล่าสุดเนี่ยเมนเมมากที่สุดเลยนะครับที่ถูกจับตัวไปก็คงจะเป็นนิโคโรบินหากโรบินนั้นถูกจับไปนะครับเชื่อได้เลยนะครับลูฟี่ยอมละทิ้งภารกิจทุกอย่างเพื่อไปช่วยเหลือโรบินก่อนหรือแม้กระทั่งนะครับตอนที่ซันจิเนี่ยออกจากกลุ่มนะครับพี่ฟี่ของเรายังไม่ออกนะครับยังไปตามไล่ล่าให้กลับมาอยู่ในกลุ่มของตนเองนะครับกลุ่มนี้เข้าได้ห้ามออกนะครับจึงทำให้ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ถ้าลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับจะลำบากเดือดร้อนนะครับหรือถูกจับตัวไปลูฟี่นั้นนะครับพร้อมจะมุ่งหน้าไปเพื่อช่วยเหลือลูกเรือของตนเองนะครับไม่ให้ลูกเรือของตัวเองนั้นลำบากหรือเป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้น เป็นยังไงกันบ้างครับทั้งหมดนี้นะครับที่ผมนำเป็นไงกันบ้างครับทั้งหมดนี้นะครับที่ผมเนี่ยพูดมานะครับมีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับที่คิดว่าลูฟี่นั้นเนี่ยน่าจะไปช่วยเหลือสุดๆเลย ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยนะครับและคิดว่ายังขาดตัวละครตัวไหนอีกหรือเปล่านะครับถ้าหากเกิดภัยอันตรายและลูฟี่นั้นนะครับจะไปช่วยเหลือนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าลูฟี่เป็นคนที่ดีนะแต่บางเหตุการณ์หรือบางคนอย่างเงี้ยอยู่ไกลกันมากอาจจะไปช่วยเหลือลำบาก หรือแบบว่าโอเคสนิทนะแต่ไม่ได้สนิทมากนะครับบางทีจะไปช่วยเหลือในการเดินทางไกลๆ ก็คือมันคงจะเป็นเรื่องยากนะครับมันช่วยแหละแต่ต้องรอดูในอนาคต และเพื่อนๆนะครับก็ลองคอมเมนต์มาละกันและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ